ไปอาบน้ำทันไหม
มึงไปไหนมาถึงต้องอาบน้ำ
ตีแบด
อ๋อ
กะว่าถ้ามีแข่งครั้งหน้าจะพยายามเล่นแบกทุกคน
แบกใครทุกคน
คนที่คู่กับกูไง ให้เขาไม่เหนื่อยมาก
อืม
เอานิกะวางไว้ไหนน่ะ
มีกะเหรอ
มีที่วางยังนิกะถ้าไม่มีเอามาวางโต๊ะกูได้นะ
อ๋อยังไม่ ยังยังไม่ได้แกะกล่อง เหรอ
อืมใช่ใช่ใช่
ถามเจ้าของแหละ
อ๋ออันนี้คือกูถ้าเกิดว่ากูอย่างสมมติว่ากูจะเปลี่ยนเกมที่จะ stream ก็คือมาเลือกจากตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ประเด็นคือ อยู่ไหนวะ นี่ โต๊ะ เออ แล้วย่อ
เลือกตรง Windows ถูกไหม
ใช่ ทำไมมันไม่เป็น
ไม่พอดีไง
ตั้งแต่ อืม
เอารูปกูไว้ขวาก็ได้ทางนั้นนะ คนอื่นก็จะไม่เห็น minimap หรือว่าเอาไว้ข้างบน ข้างบนตรงเนี้ย
จริง จริงๆส่วนใหญ่เขาไว้ตรง minimap ไว้คือคนอื่นมันไม่ต้องเห็นเว้ย
อ๋อ อ่ามันก็ไม่ต้องกัน
อืม
อยากจะดูเหลือเกิน
อ่ะ